การสำนึกบุญคุณนะ สิ่ง มันมีข้อแตกต่างนะนี่ ชาวไทยเนี่ยนะเขาไม่เคยว่าอะไรเราเลยนะ แต่สิ่งที่เรานี่ ตอบแทนให้ประเทศเขาเนี่ยมันคืออะไรนะ มนุษยธรรมนะเราไม่มีต่อเขาเลยนะ
โอ้โฮ
นี่เรากำลังหาเรื่องอยู่สระแก้วนี่ บ้านนองจ้านนี่ ตรงนั้นน่ะนะ เขาพวกเราเนี่ยเคยลี้ภัยนะหนีตายกันนะ
โอ้
เออ เขาให้โรงเรียนให้การศึกษาให้พยาบาลโรงพยาบาล
อื้อฮือ
พวก ยู เอ็น ก็มาช่วยเรานะ เออแต่ทำไม สิ่งที่เราทำกับประเทศเขาเนี่ยประเทศไทยนี่ ทำไมเราต้องไปหาเรื่องเขานะคนที่ให้น้ำให้ข้าวให้ยารักษาโรคเราเนี่ย
โอ้ โอ้โฮสุดยอด
ให้เรามีชีวิตมีลมหายใจทุกวันนี้นี่
Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งคลิปนี้ มาฟังและใช้วิจารณญาณนำกัน ทุกคนว่าเป็นแนวใดเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะก็มีสาวเขมรท่านหนึ่งเนาะ อ่า เป็นหนุ่มเขมรที่ ฮักเมืองไทยที่กตัญญูฮู้คุณเมืองไทย เห็นคุณค่าคุณงามความดีของเมืองไทย ที่เพิ่นออกมาเว้าให้เฮาได้รับรู้ได้ฟัง ว่าครั้งหนึ่ง ประเทศไทยได้เคยช่วยเหลือ อ่า ชาวเขมร จากการลี้ภัย ได้เคยให้น้ำอาหาร เคยให้ที่อยู่อาศัย เคยให้ความรู้ เคยให้การศึกษา เคยให้ยูกให้ยาในการรักษาโรค แล้วเป็นหยัง คนเขมรจึงมาตอบแทนประเทศไทยแบบนี้ จึงอกตัญญูแบบนี้ เนาะ เพิ่นก็เว้าหลายๆอย่างในคลิป สาววอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปและก็บุคคลในคลิปนั้น ที่สาววอนเอาคลิปมา อ่า เผยแพร่แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สาววอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้รู้ว่า หนุ่มเขมรท่านนี้คิดแนวใดกับประเทศไทย อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกัน
จุงกะ เมโอบังปะโอน ชาวซีมนะ ชาวไทยและก็ชาวกัมพูเชียนะ ตอนนี้นะผมจะออกมาพูดในเรื่องความแตกต่างนะ ให้ ปรับไอ้ ชาวกัมพูเชียนะแล้วก็ ชาวเขมรนะที่อยู่ในไทยหรืออยู่ ฝั่งประเทศเรานะที่ยัง ยังใช้โทรศัพท์อยู่นะเออ มันเป็นอย่างนี้นะนี่ผมจะพูดเรื่อง การสำนึกบุญคุณนะ สิ่ง มันมีข้อแตกต่างนะนี่ ชาวไทยน่ะนะเขาไม่เคยว่าอะไรเราเลยนะ แต่สิ่งที่เรานี่ ตอบแทนให้ประเทศเขาเนี่ยมันคืออะไรนะ มนุษยธรรมนะเราไม่มีต่อเขาเลยนะ
โอ้โฮ
นี่เรากำลังหาเรื่องอยู่สระแก้วนี่ บ้านนองจ้านนี่ ตรงนั้นน่ะนะ เขาพวกเราเนี่ยเคยลี้ภัยนะหนีตายกันนะ
โอ้
เออ เขาให้โรงเรียนให้การศึกษาให้พยาบาลโรงพยาบาล
อื้อฮือ
พวก ยู เอ็น ก็มาช่วยเรานะ เออแต่ทำไม สิ่งที่เราทำกับประเทศเขาเนี่ยประเทศไทยนี่ ทำไมเราต้องไปหาเรื่องเขานะคนที่ให้น้ำให้ข้าวให้ยารักษาโรคเรานี่
โอ้ โอ้โฮสุดยอด
ให้เรามีชีวิตมีลมหายใจทุกวันนี้นี่แต่สิ่งที่เราทำกับประเทศไทยเนี่ยทหารไทยเนี่ยมันไม่ใช่นะ
โอ้
เออก็เอ้ย บนมือชาวโลก มันเมียนมนุษยธรรมเอ้ย นี่ แล้วก็ประเทศไทยนี่ เคยช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงนะ สองห้าสองเจ็ดเนี่ยอะไรนี่นี่ ที่พม่าประเทศพม่าเพื่อนบ้านนี่นะ เออมีสงครามนี่เขาลี้ภัยเหมือนเรานี่แหละลี้ภัยเหมือนเขมรนี่แหละเออไทยกับกะเหรี่ยง เออไทยกะเหรี่ยงนี่แหละกะเหรี่ยงนี่แหละ กะเหรี่ยงกับเขมรนี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องความแตกต่างเลยนี่ กะเหรี่ยงเขามาลี้ภัยนะ คนไทยก็ช่วยเหลือนะ ก็เหมือนที่เราบ้านแตกสะแรกคาดนี่แหละ ก็มาอยู่กับไทยนี่แหละ เออ แต่เขาเรียงกะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยงเขารู้คุณ
อืม
เขาเอารูปเนื้อหัวแล้วเขาก็สำนึกบุญคุณตลอด เออชาวกะเหรี่ยงนี่ ไม่เหมือนกับเรานะไม่เหมือนกับเขมรเรานี่ เราไม่มีบุญคุณต่อเขาเลย
โอ้โฮ
โอ้ มนุษยธรรมก็ไม่มีเลยนี่ มันแตกต่างมากนี่ถึงออกมาพูดว่าทำไม เขมรเนาะเขมรนี่กัมพูเชียกับกะเหรี่ยงนี่ กัมพูเชีย มาทำงานที่ไทยก็ด่าเขาชี้เงินเขา
อืม
เออเหยียบธงชาติไทยเขา แต่กะเหรี่ยง เอาธงชาติไทยขึ้นเหนือหัวบูชาด้วยดอกไม้
อืม
ทำความเคารพ นี่ประเทศกะเหรี่ยงถึงเขาจะเล็กๆแต่เขาเจริญ ไอเรา เยี่ยวใส่เงินเขาเยี่ยวใส่ เหยียบธงชาติไทยเขา
อืม
ไอเรามันจะเจริญได้ยังไงนี่เออเวียมันเจริญเต้
อืม
เออ อันนี้ผมไม่ได้ว่าด่าใครนะนี่ผมพูดแบบว่าเปรียบเทียบว่า ประเทศไทยนะเขาเป็นประเทศมีมนุษยธรรมทำไมเราไม่มีมนุษยธรรมเหมือนเขาบ้างเออ
อืม แม่นเนาะ
อีอีกระเรียงเสดชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาเอาธงชาติไทยขึ้นเหนือหัวตลอด
อ๋อ
เขาถึงเจริญทำมาหากินนี่เขาไม่วุ่นวายถึงเขาจะขนาดนั้นเด็ก คนมีบุญคุณอยู่ที่ไหนก็เจริญนะ ไอเรานี่มาอยู่นี่ตายตอนสมัยสงครามพลพตน่ะนะเขมรแดงน่ะเขาช่วยเหลือให้ทั้งโรงพยาบาลให้ทั้งการศึกษาให้อาหารยารักษาโรคนะ
โอ้
โอ้และสิ่งที่ตอบแทนได้คืออะไรนี่ ตอนนี้เห็นไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือไม้ยังจะมาตีทหาร
อ๋อ
โอ้ผมพูดได้แค่นี้แหละ ผมไม่ได้ออกมาว่าด่าใครเด้อแต่ว่าผมเปรียบเทียบ ถ้าคนไหนมันเจริญ คนไหนมันไม่เจริญนะ ชาวกะเหรี่ยงนะกับชาวเขมรน่ะนะไอ้คนไหนทำดีแล้วก็ขอให้ดีไป ไอ้คนไหนไม่ดีก็ ก็ไม่ดีแหละเนาะเออ นี่สวรรค์มีตาเด้อนี่
โอ้
เออ มนุษยธรรมนั่นน่ะ การทำความดีเนี่ยนะจุงกะอกุล
โอ้โฮ ทุกคน คือท่าน อ่า ชายท่านนี้เนาะ ที่เป็นคนเขมรเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าให้เราฟัง ให้เรารู้หั้นแหละทุกคน สิ่งที่เราจับใจความได้เนาะ ก็คือเพิ่นบอกว่าคนเขมรเป็นหยังต้องแบบว่า อ่า ไปแบบ เพิ่นฮ้องหยังแบบสร้างเรื่องหรือว่าเฮ็ดอิหยังที่มันวุ่นวายให้กับคนไทย ให้กับทหารไทยหั้นนะ เป็นหยังบ่รู้จักบุญคุณ เพิ่นเคยช่วยเหลือเขมร คนไทยเคยช่วยเหลือเขมรในการลี้ภัยจากสงครามภายในประเทศของเขมรเอง คนไทยยื่นมือเข้ามาช่วย ให้การศึกษา ให้ความรู้ ให้ที่อยู่อาศัย ให้อาหารการกิน ให้ยารักษาโรค โอ้โห ทุกคน นี่คือน้ำใจคนไทยที่หนุ่มเขมรท่านนี้ได้รู้บุญคุณ ได้เห็นคุณค่าความดีของคนไทยประเทศไทย แต่เป็นหยังเขมรหลายๆคนบ่เห็นค่าเลยเนาะ เพิ่นก็ออกมาเว้าให้เราฟัง โอ้ สาวอนได้ฟังแล้วก็ อืม ทุกคนเนาะ ได้ฟังแบบนี้ ป๊าด ทุกคน ประทับใจในความมีน้ำใจของคนไทยอีหลีเนาะ คนเฮาเนาะ บ่ว่าจะอยู่ไสก็อย่า ควรรู้บุญคุณคน ควรกตัญญูรู้คุณ จึงเจริญไปหน้าเนาะ ถ้าทำตัว อ่า บ่รู้บุญคุณ อกตัญญูจั่งซี้นะ อยู่ไสก็บ่เจริญเนาะทุกคน อันนี้คือความจริง นั่นแหละเนาะทุกคน ก็เว้าไปตามสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรารับรู้ สิ่งที่เราได้ ได้ยิน เนาะ แล้วเราก็พิจารณาเองได้ ตัดสินใจเองได้ อ่ะ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนในเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย